รวมทุกคำถามเกี่ยวกับยาสมุนไพรจีน การรักษาด้วยยาสมุนไพรจีนนะคะ จะเป็นการนำตัวยาจีน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะนำเข้าจากประเทศจีนนะคะ ผ่านการใช้ทดลองบันทึกและสั่งสมประสบการณ์มามากกว่าหลายพันปีโดยชาวจีนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะทำการสกัดนะคะ ดึงเอาสรรพคุณของตัวยานั้นๆนะคะ ที่มีสรรพคุณเด่นในการบำบัดและรักษาโรคนะคะ ออกมาจากตัวยา แล้วก็จะมาทำเป็นตำรับยานะคะ โดยที่คุณหมอเนี่ยก็จะมีการเพิ่มลดตัวยานะคะ แล้วก็ทำให้เป็นตำรับยา หลังจากนั้นก็จะเอามาชงดื่มทำเป็นยาด้วยนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวยาจีนเนี่ยจะมีจุดเด่นในการรักษาก็คือ ต่อให้ผู้ป่วยจะมาในโรคหรือว่าอาการเดียวกันนะคะ แต่ว่าคุณหมอเนี่ยจะไม่ได้จ่ายยาในตำรับเดียวกันนั่นเองค่ะ โดยคุณหมอนะคะจะวิเคราะห์จากสภาพร่างกายพื้นฐาน อาการของโรค แล้วก็ ความร้อนความชื้นต่างๆในร่างกายนะคะนำไปสู่การออกแบบการทำตำรับยานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาโดยศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะคะ จะเน้นรักษาที่ต้นเหตุการรักษาค่ะ ก็คือต้นเหตุที่ทำให้เกิดโรคนั่นเองนะคะ โดยในส่วนนี้เนี่ยการรักษาด้วยวิธีนี้จะทำให้ หนึ่ง ก็คือลดโอกาสการกลับมาเป็นซ้ำของโรคนะคะ และ สอง ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาให้เห็นผลได้อย่างดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนคำถามที่ว่าการรับประทานยาสมุนไพรจีนเนี่ยมีผลข้างเคียงอะไรไหมนะคะ ต้องเรียนให้ทราบเบื้องต้นก่อนว่าการรับประทานยาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยาสมุนไพรจีน ไทย หรือว่ายาแผนปัจจุบันนะคะ ย่อมทำให้เกิดผลข้างเคียงต่างๆในการรักษาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในการรับประทานยาสมุนไพรเนี่ยจะมีผลข้างเคียงที่ค่อนข้างน้อยนะคะ ยกตัวอย่างผลข้างเคียงก็อย่างเช่นอาการวิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียนนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างน้อยนะคะ โดยอาการข้างเคียงเนี่ยเกิดจากปัจจัยหลายอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สภาพร่างกายของคนไข้ ประวัติการแพ้ยา แล้วก็ประวัติการเจ็บป่วยต่างๆนะคะ คุณหมอจะมีการสอบถามเบื้องต้นก่อนการจ่ายยาทุกครั้งด้วยนั่นเองค่ะ คำถามนี้เนี่ยถือว่าเป็นคำถามยอดฮิตสำหรับคนไข้เนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยค่อนข้างมียาแผนปัจจุบันที่ทานในปริมาณที่เยอะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีความลังเลว่าตัวเองเนี่ยยังสามารถรับประทานยาสมุนไพรจีนเพิ่มได้อีกหรือเปล่านะคะ ก็ต้องขอเรียนเบื้องต้นก่อนนะคะ ว่าตัวยาสมุนไพรจีนเนี่ยสามารถทานควบคู่กับยาแผนปัจจุบันได้ปกติค่ะ แต่ว่าต้องเว้นระยะเวลาให้ห่างกันประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ โดยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งนะคะ ก่อนจะมาพบคุณหมอเนี่ยควรจะแจ้งประวัติการใช้ยาของเราก่อนนะคะ รวมถึงประวัติการแพ้ยาต่างๆนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบให้คุณหมอเนี่ยพิจารณาในการจ่ายตำรับยาเพื่อรักษาเรานั่นเองค่ะ ในส่วนของยาจีนนะคะ จะถูกแบ่งออกมาในรูปแบบหลายประเภทด้วยกันนะคะ อย่างเช่นรูปแบบแรกนะคะ จะเรียกว่ายาต้มนะคะ หรือว่าที่ทุกคนอาจจะคุ้นเคยหรือว่าเคยเห็นกันดีนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยทางจีนเนี่ยจะเรียกว่าหยินเพี้ยนนะคะ ตัวยาชนิดนี้เนี่ยจะมีจุดเด่นในการรักษาโรคที่มีอาการเฉียบพลัน หรือว่ามีระยะในการเป็นไม่นาน มีความรุนแรงของโรคสูงนะคะ โดยยาชนิดนี้เนี่ยมีจุดเด่นก็คือคุณหมอเนี่ยสามารถเพิ่มลดตัวยาในตำรับนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตำรับยาชนิดนี้เนี่ยจะค่อนข้างเป็นตำรับที่เฉพาะบุคคลนั่นเองค่ะ และรูปแบบถัดมานะคะ จะเรียกว่ายาแคปซูลหรือว่ายาลูกกอนั่นเองค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยจะใช้กับคนไข้นะคะที่มีภาวะอาการที่เรื้อรัง หรือว่าไม่ได้มีอาการรุนแรงมาก แต่ว่าใช้ยาชนิดนี้เพื่อเป็นการประคองอาการในระยะยาวนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะมีข้อเด่นก็คือพกพาได้ง่ายนะคะ แล้วก็รับประทานได้อย่างที่รสชาติอาจจะไม่แย่มากเนาะ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะทำให้เพิ่มความสะดวกในการรับประทานมากขึ้นนั่นเองค่ะ และยารูปแบบสุดท้ายนะคะ ก็คือยาเคอรี่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นยารูปแบบที่ใหม่ที่สุดของตัวยาสมุนไพรจีนเลยนะคะ โดยยาเคอรี่เนี่ยเกิดจากการที่นำสมุนไพรจีนนะคะ มาสกัดออกมาให้เป็นผงในรูปแบบที่ชงดื่มละลายน้ำแล้วก็ รับประทานได้ง่ายค่ะ โดยความเข้มข้นของยาชนิดเคอรี่นะคะ จะสูงกว่ายาต้มปกตินะคะ แต่ว่าคุณหมอเนี่ยเขาก็จะมีการพิจารณาแล้วก็เทียบปริมาณยานะคะ จากตัวยาต้มเป็นหลักก่อนเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ และคำถามสุดท้ายนะคะ คำถามที่ว่าปริมาณในการรับประทานยาสมุนไพรจีนเนี่ยต้องทานปริมาณเท่าไหร่นะคะ ก็ปกตินะคะ ปริมาณในการรับประทานยาสมุนไพรจีนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง แก้วกาแฟนะคะ หรือว่าประมาณ สองร้อย มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ โดยจะแบ่งการรับประทานทั้งหมด สอง ช่วงเวลานะคะ ก็คือช่วงเช้าและช่วงเย็นนะคะ เน้นเป็นก่อนอาหารประมาณครึ่งชั่วโมง หรือหลังอาหารครึ่งชั่วโมงค่ะ โดยคุณหมอเนี่ยจะเน้นให้รับประทานในช่วงเวลาที่เราท้องว่างนะคะ และหากว่าคนไข้รู้สึกว่ายาสมุนไพรจีนที่รับประทานเนี่ยรสชาติค่อนข้างทานยากนะคะ สามารถเติมแต่งรสชาติได้ด้วยน้ำผึ้งนะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อตัวยานะคะ แล้วก็จะเป็นการเพิ่มทำให้คนไข้เนี่ยรับประทานยาได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ หากสนใจทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสมุนไพรจีน หรือว่าสาระน่ารู้ดีเดียวเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ สามารถติดตามได้ทางหน้าเพจ KAYA Alternative Clinic ได้เลยค่ะ
KAYA Alternative Clinic ดูแลครบจบที่เดียว